ของใครกันแน่
พวงมาลัยที่คล้องคอ อ่าใครที่มีพวงมาลัยที่คล้องคอขึ้นมาเวทีนะครับ อ่า มาแล้วหนึ่งมาหนึ่งสอง มึงลงไปก่อนได้ไหม และพวงมาลัยแรกรอยหารสาม
ท่านผู้มีเกียรติครับนับเวลาต่อจากนี้ไป
อ่าใครมีพวงมาลัยไม่ขึ้นเวทีถือว่าสละสิทธิ์ครับ
แล้วมันไม่ค่อยไปเป็นทางเดียวกันว่ะ เอางี้อาจารย์ออด อาจารย์ออดเอารางวัลไปเลยไหม
เอาใครมีพวงมาลัย
เชิญครับเชิญครับใครที่ม
ขึ้นมาบนเวทีนะครับ
ีพวงมาลัยครับเชิญขึ้นมาบนเวทีก่อนนะครับ ใครมีพวงมาลัยที่คิดว่าสามารถสู้กับอาจารย์ออดได้ขึ้นเวทีเลยครับ
เอามาแล้วหนึ่งคนนะครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นครับ
ใจเย็นครับ
มีไหมครับ
เอางี้แล้วกันพวงมาลัยพวงละเท่าไหร่พวงละเท่าไหร่พวงละเท่าไหร่ ผมมีตังค์ผมมีตังค์ผมมีตังค์
บอกว่าเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยไอ้นี่
มึงจ่ายค่าเข้ามาก่อน มึงจ่ายค่าเข้ามาก่อนห้าร้อย
มึงมึงจ่ายค่าผ่านประตูยังวะ เฮ้ยมึงนั่งก่อนถ้างั้นมึงนั่งก่อน